นะครับ ก็จะขอเปลี่ยนเป็นเวอร์ชันไทยกลางอีกหน่อยหนึ่งนะครับ ซึ่งกำหนดการนะครับการอบรมและพัฒนา
ประชาสัมพันธ์ของสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพะเยานะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยสื่อมวลชน ที่ด้านการประชาสัมพันธ์ทุกแขนงที่ท่านสังกัดอยู่นะคะสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพะเยามีภารกิจดำเนินงานด้านการประชาสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นตามยุทธศาสตร์ชาติ ยุทธศาสตร์การพัฒนาชนที่จะสร้างการรับรู้ สร้างความเข้าใจเชื่อมั่น เพื่อที่จะนำสื่อ ที่ท่านได้ผลิตและให้ประชาชนได้รับรู้เข้าใจเชื่อมั่น แล้วก็นำไปใช้ประโยชน์ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตก่อให้เกิดความร่วมค่ะ แล้วก็ก่อให้เกิดภาพลักษณ์ที่ดีต่อองค์กรกรมประชาสัมพันธ์นะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของทุกสื่อไม่ว่าจะเป็นสื่อวิทยุ สื่อโทรทัศน์ สื่อหนังสือพิมพ์หรือว่าสื่อดิจิตอลสื่อออนไลน์นะคะ ได้และทำอย่างไรนะคะให้ประชาชนในพื้นที่จังหวัดพะเยาเนี่ยได้เกิดความรู้ความเข้าใจแล้วก็เข้าถึงข้อมูลข่าวสาร ในเรื่องของสื่อมวลชนเนี่ยเวลาเป็นสิ่งที่มีค่านะคะน้อยนักที่สื่อมวลชนทุกแขนงเนี่ยจะอีกครั้งนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ คุณสุดาทางกลางหมดแล้วนะครับ
ครับผม หมดละหมดละ
ครับ ตามที่พี่อ๋อมได้นำเรียนนะครับ ตอนนี้ผมพี่อ๋อมนะครับนี่นะครับเขาจะได้ให้ทุกท่านครับ ได้กำไม้ให้น้อยหนึ่งนะครับ แต่ละคนแต่ละท่านนี่ครับใครจ้างอู้สักคนนะ
ห้ามกลับไม้เกิน
นี่มา อู้จ๋ากันสบายสบาย relax ท่านแรกเอาฟังนี่แล้วนะครับท่านอาวุโสครับ
ยินดีครับ ขอบคุณครับ
ปอเรียกดอกคำไต
สวัสดีเจ้า อุ้ยเชิดนะเจ้าเนาะ
ถ้าว่าปีเชิญ
จริงๆอย่าเชิญ
อย่าเชิญ
สวัสดีทุกท่านครับเนาะที่ ได้มาพบปะกันในเวทีของ เครือข่ายประชาสัมพันธ์จังหวัดพะเยานะครับ ผม นายศิริพรสุยะนะครับ ก็ได้
นะครับก็เอาปปชนะครับ มาตั้งในนามของตำบลแม่นาเรือนะครับ
ครับโอ้ผู้น้อยเนาะ
สาวคนเนี้ย แกพูดมาก ผมสุรพลรับลอยครับ เป็นผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์เดลินิวส์ประจำจังหวัดพะเยา แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็เป็นสติ๊กเกอร์ให้กับ TNN ช่อง 24 ครับ ก็ ยินดีที่ได้มีโอกาสได้มาเจอกันอีกครับที่มีน้องๆปกติเราไม่ค่อยได้เจอกันนะครับ ต้องขอบ
ครับบ่ได้ยุ่งเกี่ยวกัน เดือนเป็นเดือนบ่เกินปัญหาปีออมบ่เกินเรื่องกันมา คือมันได้ข้อเท็จจริง ทุกวันนี้โซเชียลลงไปบางทีนะครับโอ้สร้างเรื่องดราม่าถ้าเราเป็นผู้สื่อข่าวเราไปติดตามแล้ว จริง ๆ แล้วมันอาจจะเป็นเรื่องของหน้ามือเป็นหลังมือเลยก็ได้ แต่บอกกล่าวก็เป็น นะครับ ผมคงจะขอฝากตัวไว้ว่าประชา